รอดเลยพี่
ยังยังไม่ได้เล่า
โอ้โหมันอ้วน
จะเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นเรื่องของ เอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันเรื่อง
อ่ะ
เรื่องน้องพีมมีไข่ครับ ปกติแล้วเนี่ย ผมจะ ผมจะมีไปช่วยสอนแบดมินตันนะครับ มันก็จะมี เรียกว่าอะไรอะเด็กๆมาเรียนเออเด็กๆเด็กๆตัวเล็กๆอะไรเงี้ย ทีนี้มันจะมีเด็กอยู่สองคนครับ เด็กสองคนนี้ชื่อน้องพีมกับน้องกัน
ชอบชอบน้องเขามาก
ไม่ไม่ไม่มันเป็นเด็กตัวเล็กเว้ยไม่ใช่
ก็พี่โรลิคอนไม่ใช่แบบ
มันไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ใช่กูไม่กูไม่ได้เป็นโลลิคอนไอ้บ้าว่างมันก็จะมีเรียนใช่ป่ะเรียนเด็กๆอ่ะด้วยความมันเป็นเด็กมันก็จะวิ่งเล่นกันเว้ย แล้วมันจะเหนื่อย แล้วทีนี้พอ พอตอนพอมันเรียนอะไรเสร็จแล้วเนี่ยด้วยความที่มันเหนื่อยใช่ไหมมันก็แบบ
พี่เลยพากลับบ้านเลย
เออใช่กูพากลับบ้านถุยบ้ามึง
ไม่จบอ่ะได้ชัวร์
เออจะจบไหมเนี่ยวันเนี้ยก็จะมี warm down อะไรอย่างงี้
อ่า
ทีนี้ เวลา warm down อ่ะมันจะมีพวกเอ่อ sit up วิดพื้นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ อ่าก็บอกเอ้ยการกับพีมไปไป sit up ไปวิดพื้นทีนี้มันจะมีอยู่ท่าหนึ่ง มันเรียกว่าท่า back up เว้ย นึกภาพตามนะ back up ก็คือว่านอนนอนนอนคว่ำลงกับพื้นใช่ไหม
คอ backup มาใช่ไหมพี่เพื่อหาปีก
เออใช่ call back up มากด accept ไปถุยการเอาเอามือจับไว้ที่หัวใช่ป่ะแล้วก็แล้วก็เหมือนยกอกขึ้นมาอึ๊บอึ๊บอึ๊บมันก็จะเป็นการได้กล้ามเนื้อข้างหลังแล้วก็ให้เพื่อนกดข้อเท้าไว้อะไรนะ
อืม เมื่อกี้ก็จะขัดแล้วแหละอ่ะฟังต่อไป
อ๋อ ทำไมทำไมจะขัดล่ะโกนไม่สะอาดเหรอแฮ่ ผมก็เลยให้น้องพีมอ่ะมันกดขาน้องกันเสร็จแล้วด้วยความที่น้องกันมันเป็นเด็กอ่ะกันมันบอกว่าพี่ใหญ่ผมเจ็บไข่อ่ะคือบอกว่ากันไม่อยากทำการเจ็บไข่เลยบอกว่าเฮ้ยอ้าว คือเราก็เข้าใจว่าเด็กว่าเด็กมันยังจัดการอะไรไม่ได้เราก็บอกเออกันงั้นงั้นกันอ่ะไปไปห้องน้ำก่อนไปทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาพอพอมันกลับมาใช่ไหมก็ให้มันทำทำจนเสร็จปุ๊บด้วยความที่มันเหนื่อยมันทำนู่นทำนี่มาแล้วอะไรเงี้ยซ้อมมาแล้วมันเหนื่อย พอตามันทำอ่ะผมให้การมันจับขาเว้ย ไอ้น้องพีมันก็ทำ พีมบอกว่า พี่ใหญ่หนูหนูทำไม่ได้ถามพีมทำไมทำไมทำไม่ได้ หนูเจ็บไข่เดี๋ยวพีมพีมลูกพีมเจ็บไข่ไม่ได้พีมเป็นผู้หญิงนะลูกอ่ะ ไม่ใช่ดิคุณดัน
เด็ก
เออ
ชวนตีแต่เด็กเลย
นั่นแหละ ก็เป็นเรื่องแบบตลกตลกของเด็กๆเด็กตัวเล็กคือมันด้วยความที่มันไม่อยากทำไงมันไม่อยากทำมันก็แบบ
โอ้
มันเห็นเพื่อนว่าอ้างอ้างว่าแบบเอ้ยเจ็บไข่แล้วไป
ว่า
อืม
พักอะไรเงี้ย
เลิศ
อ้างบ้างหนูเจ็บไข่ค่ะบอกพีมหนูเจ็บไข่ไม่ได้ลูกหนูหนูเป็นผู้หญิงนะ ผมจะบอกว่าวันคือเมื่อวานอ่ะผมไปตัดผมมา
อืมหัวเงาวิ่งเลย
เออ เออนั่นแหละช่างตัดผมในหมู่บ้านผมอ่ะแกชื่อพี่เพชรเว้ย พี่เพชรแก เป็นคนแม่กลองคือแกเป็นช่าง
อืมมาขายปลาทู
อะไรนะ
มาขายปลาทู
เออขายปลาทูแกเป็นช่างตัดผมแกไม่ได้ขายปลาทูแม่กลองอ่ะแม่น้ำแม่กลองอ่ะ
กอง
เข้าใจไหม
ไฟฟ้าหรือว่า
แม่กลองแล้วพ่อพ่อกินใช่ไหมแม่
แมนนวลพี่
เออฮะเอ๊ะฮะอะไรนะ
กลองให้ อ่ะก็แม่กอไงพ่อก็เลยกิน
ไม่ใช่ดิ แม่งยังไม่ทันยังไม่ทันจะครึ่งเรื่องอย่าว่าแต่ครึ่งเรื่องเลยยังไม่ทันจะเริ่มเรื่องเลย <laughs> คืออยู่ในหมู่บ้านผมนี่แหละอยู่ในหมู่บ้านผมแล้วคือหมู่บ้านผมอะเวลาใครที่แบบ ทำนู่นทำนี่มันจะมีโพสต์ในตลาดหมู่บ้านเนี่ยแล้วแกอะแกเป็นช่างตัดผมคือจะบอกว่าแกอะ เป็นช่างตัดผมก็ไม่ได้อะต้องบอกว่าแกเป็นศิลปินเว้ย
อืม
ก่อนก่อนที่แกจะตัดผมอะแกต้องแบบ มีมีมีบิวอะบิวอารมณ์ mood เมิร์ดอะไรเงี้ย เออ
อ๋อรูปไลค์พี่เลยใช่ไหม
ใช่ลูกกูสยิวเลยเชี่ยแม่ง เนี่ยกูก็บ้าจี้ไปกับมึงแหละเออด้วยความมันมีลายหมู่บ้านใช่ไหม ทุกคนก็จะลงขายนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วทีนี้ด้วยความที่แกแกแกเป็นช่างตัดผมใช่ไหมแกก็อยากลงขายบ้างเว้ยลงว่าแบบเอ้ยทำร้านตัดผมตอนเป็นช่างตัดผมเนี้ยมันธรรมดาไป แก ทำแกตัดต่อคลิปเว้ยเออทำเป็นเล่นไปนึกภาพคนแบบ คนคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะที่แบบไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยีอะแต่แต่แต่แกอยากเล่นอะ เข้าใจใช่คือแกแกอยากเล่นอะแกแกอยากเล่นอะแกมีแกมีโทรศัพท์แบบโทรศัพท์คือแกก็อยากเล่นอะอยากเล่นแอปอะไรพวกเนี้ยเออแกก็พยายามเล่นเว้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืม อืม
ทีนี้ผมก็ด้วยความที่แกก็อยากจะมีลงขายในหมู่บ้านแหละแกก็จะถ่ายคลิปเลยแล้วเนี่ยคลิปแกมันเป็นคลิปตัดต่อจากแอปอะแหละ คือ นึกภาพออกไหม ที่เวลาเห็นผู้ใหญ่เขาทำที่มันจะเป็นแบบโปรแกรมสำเร็จอะทำคลิปตัดต่อสำเร็จอะอะไรเงี้ย วันนั้นพอดีผมไปตัดผมกับแกเมื่อวัน วันจันทร์ไปตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง ไปถึงไปนั่งตัดกับแกพี่เพชรแกบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอตั้งกล้องหน่อยตั้งกล้องอะไรวะพี่ เออเนี่ยเราอะมาตัดผมไงพี่ก็อยากจะถ่ายรูปเราไว้ถ่ายวิดีโอไว้ไว้เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อให้คือแกแกอยากแกจะถ่ายคลิปเอาไว้ไง แบบไปตัดผมอะไรเงี้ย
อ๋อถ่ายคลิป
เออแกถ่ายคลิปไว้แกเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องแป๊บนึงแกก็ไปเอาขาตั้งกล้องมาเซตเซตกว่าจะเซตกล้องเสร็จอะ
ตั้งกล้องถ่าย
ครึ่งชั่วโมง กูก็นั่งกูไปนั่งแบบ นึกภาพแบบคนนั่งเอาเอาผ้าคลุมอะเตรียมตัดผมอะครึ่งชั่วโมงตั้งกล้องเสร็จแล้วใช่ไหม ยังไม่จบนะยังไม่จบแกบอกว่า
อืมฮึ
เฮ้ยลุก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 เอาเอาลุกทำไมพี่ไม่ตัดผมเหรอเอ้ยลุกลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อนแล้วแกก็ขยับเก้าอี้เว้ย ขยับแคลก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 คือนึกภาพนะนึกภาพเก้าอี้ตัดผมอะเก้าอี้ตัดผมที่มันแบบอันใหญ่ๆหนักๆอะ
เออหนัก
เออเออแกขยับแกก็ลากแคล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 กเว้ย ลากมาเสร็จบอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมายืนข้างๆเก้าอี้นะ บอกยืนทำไมอะพี่แกบอกว่านี่นะเดี๋ยวพี่จะถ่ายคลิปแบบนี้เป็นตัวเรานะตัวเรานี่ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นตัวเราอีกคนนึงอ่ะเป็นฝาแฝดแกเป็นฝาแฝดเออเป็นตัวเราอีกคนอ่ะนั่งตัดผมอยู่ใช่ไหม แล้วเราอ่ะก็จะยืนดูตัวเราอ่ะตัดผมเว้ยเป็นฝาแฝดกันอ่ะ
กูรู้สึกเหมือนวิญญาณตัวเองแล้วตอนเนี้ย
แกบอกเอออ่ะนะนะนะโอเคแกขยับไปอีกแขกแขกอ่ะอ่ะยืนยืนยืนตรงนี้ยืนนี่แล้วแกก็ถอยออกไปเว้ยแกก็ถอยไปพ้นระยะกล้องเว้ยแล้วแกก็แกก็บอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปตัดเสียงออกเดี๋ยวพี่ไปตัดเสียงออกเราเราเรายืนยิ้มยิ้มมองมองเก้าอี้อ่ะแล้วก็ยิ้มยิ้มผมก็แบบ
คนบ้าไอ้บอกอีอะไรอยู่ดี
อืม <laughs> กูจะอืมมองอืมกับเก้าอี้อ่ะ <laughs> ผมก็มอง ผมก็นึกภาพไปจินตนาการภาพแบบเออถ้าสมมติกูนั่งอยู่ตรงนี้กำลังดูตัวเองตัดผมใช่ไหมกูคงแบบ อืม มึงมึงมึงไม่รู้หรอสิว่าวันนี้มึงจะเจออะไร <laughs> หัวมึงจะเป็นยังไงวันนี้ <laughs> แล้วมึงมึงต้องมานั่งรอเขาตั้งกล้องครึ่งชั่วโมง <laughs> มึงไม่รู้หรอสิว่าวันนี้มันจะเป็นแบบนี้มึงมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งสิบโมงแล้วมึงยังไม่ได้ตัด <laughs> เสร็จเสร็จจ้ะแกก็เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วเนี่ยประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละแล้วแกก็ขยับเก้าอี้ไปคืดคืดคืดขยับเก้าอี้ขยับเก้าอี้ แล้วแกก็บอกอ่านั่งนั่งนั่งเอาทรงไหนวันนี้ผมก็เปิด Google เปิด Google ให้แกดู บอกนี่พี่ถ่ายแบบนี้เลยนี่ไถไถแบบไถขาวนะไล่ไล่เฟกขึ้นไปพี่ไล่เฟกขึ้นไปแล้วข้างบนปล่อยยาว แกบอกอ๋อทรงนี้เหรอทรงนี้ทรงนี้ ทรงอ๋อเนี่ยพวกไอ้กันมันชอบตัดคือแกเป็นคนสมัยสมัยก่อนอ่ะสามสิบสี่สิบปีที่แล้วอ่ะเวลาเขาเรียกว่าทหารมันเข้ามาเงี้ยก็จะเป็นเรียกพวกไอ้กันอะไรอย่างเงี้ยพี่เพชรแกก็บอกว่าอ๋อเนี่ยทรงทรงไอ้กันทรงไอ้กันสมัยสมัยก่อนไอ้กันมันชอบตัดทรงเนี้ยแกก็แกก็บอกว่าเออพี่ทำได้พี่ทำได้สบายมากเฮ้ยตัดสมัยก่อนฝรั่งตัดบ่อยพี่เคยตัดมาก่อนแล้วสามสิบปีที่แล้วฮะ กี่ปีนะพี่ สามสิบปีที่แล้วพี่ตัดพี่ตัดมาแล้วทรงเนี้ยสามสิบปีที่แล้ว แล้วพี่เคยตัดมาอีกไหม หรือว่ายังไง อ่ะแกก็ตัดเว้ยแกก็เริ่มเอาเอาแบตเตอรี่ไถคืดคืดไถไปไถไปแต่ ด้วยความที่แกเป็นแบบ แกเป็นศิลปินอ่ะ แกไม่ใช่ช่างตัดผมเว้ยแกเป็นศิลปินอ่ะ พอตัดไปได้แบบนิดนึงใช่ไหมแกก็เอ้ยเดี๋ยวพี่มาพี่ไป พี่ไปสูดยาเส้นก่อนแกไม่ดูดบุหรี่นะแกดูดยาเส้นแกก็เดินไปนึกภาพอ่ะใครใครเคยดูหนังแฟนฉันบ้างไหมครับที่มันจะมีพ่อนางเอกอ่ะที่มันต้องแบบไปยืนสูบบุหรี่ก่อนอ่ะเอามูดอ่ะ
ฮะ
อ๋ออ่าอ่า
เออผมว่าอยู่
อ๋อแฟนฉันแฟนฉันนะ
เออผมว่าอยู่สถานการณ์นั้นอ่ะหัวแหว่งอยู่ครึ่งหัวแล้วก็รอแกดูดยาเส้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่มาละพี่มาละมาละมาละต่อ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 อ่ะแกก็ตัด ตัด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 เสร็จตัดไปได้สักสักประมาณนึง เอ้ย พี่มาว่ะพี่ขอรีแลกซ์หน่อย แกก็เดินไปเว้ย
ฮะ
แกเดินไปร้านขายของชำ แล้วแกเดินพร้อมกับมาพร้อมกับไฮเนเก้นคนหนึ่งเว้ย กูแบบว่า
เกน โอ้โห
อ่ะพี่อะไรอ่ะ
โคตรเอาโคตรเอาจริง
เออแกบอกพี่ขอ relax หน่อยนึงนะแต่พี่แค่จิบจีบพี่แค่จิบพี่ไม่กระดกหรอกพี่จิบจีบเฉยๆมันต้องการ mood มันต้องการมีอารมณ์หน่อยแต่ละแกก็ตัดต่อเว้ย
ๆครับผมครับ
เล็ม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  สักพักเออ เดี๋ยวมานะเดี๋ยวพี่มา <laughs> ไปไหนวะพี่ไปไหนวะแกก็เดินออกไปเว้ยคือแกจะดูดยาเส้นแต่ยาเส้นอะหมดเว้ย
ครับผม
แกก็เลยเดินไปสั่งป้าข้างบ้านแล้วแกก็เดินอยู่หน้าบ้านสักพักป้าเอายาเส้นมาส่งแล้วระหว่างนั้นคือผมก็ นั่งนั่งกดมือถือรอ แล้วแกเปิดประตูเข้ามาแกแกแกเปิดหน้าต่างเข้ามามันมีหน้าต่างแง้มๆมาเนี่ยแกเปิดหน้าต่างเข้ามาแกบอกว่านอนไปก่อนเลยนอนไปก่อนเลย
ฮะ
เออ
เออมันมันว่านานมันว่า
นี่อะไรเนี่ย
เออ
นานแน่แน่
แกบอกว่า
อืมอืม
เฮ้ยหลับไปก่อนเลยหลับไปก่อนเลยพี่ขอรีแลกซ์แป๊บนึงแกเสร็จแล้วบอกมาคราวนี้เนี่ยใกล้เสร็จแล้วจริงๆอ่ะมันยากแค่ตอนเนี่ยไล่ไล่ข้างๆนี่แหละเพราะว่า เพราะว่ามันมันมันต้องไล่ไงมันต้องไล่ไงแล้วแบบข้างบนมันไม่ยากแล้วมันไล่แค่ข้างๆนี่แหละ ไหนพี่บอกว่ามันง่ายไงวะ <laughs> เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่เคยตัดแล้วมันง่ายไม่ใช่เหรอวะ
หนึ่งปีต่อมายังตัดไม่เสร็จ
เออ อ่ะแกก็ถ่ายเว้ยถ่ายไปแกก็ถูอ่ะนึกภาพอ่ะคุณนึกภาพนะปัตเตอร์เลียนอ่ะที่มันเปิดมาประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะ แล้วมันจะร้อนๆอ่ะแล้วมันก็ไถกันหนังหัวขาวๆมา
อ๋อ ร้อน
ไถแบบซีๆอ่ะไถอ่ะจีจีจีไถไปไถไปไถไปจังหวะที่
นึกว่า
อ๋อ
แกถูอ่ะแกไล่ไล่เฟดอ่ะคือแกไล่นานมากคิดดูอ่ะไล่จนแบบปัตเตอร์เลียนมันร้อนอ่ะไอ้เหี้ยกูก็ยืนกำเข่าตัวเองไว้ร้อนอ่ะทำไงดีวะ เสร็จปุ๊บอ่ะเสร็จแล้วโอ้โหเหี้ยเสียงสวรรค์เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวพี่ตัดข้างบนได้ <laughs> เหลือข้างบนเหลือข้างบนข้างบนจะตัดข้างบนกูบอกว่าพี่ไม่เป็นไรข้างบนปล่อยยาวได้เฮ้ยเล็มนิดนึงเนี่ยมันต้องมันต้องแบบนี่มันต้องถ้าเกิดว่ามันอยู่เหนือคิ้วไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดมันอยู่ตรงตามันจะแทงตาไงเดี๋ยวพี่เล็มให้อ๋อก็ได้พี่ อ่ะนั่งเล็มไปเล็ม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  นึกว่าจะเสร็จแล้วว่าเออเดี๋ยวกลับบ้านจะได้ไปซักรองเท้าไปอะไรอย่างงี้ ยังยังไม่จบ เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่ไปหยิบผ้าเย็นมาให้ก่อนคือมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น
จริง
process ของแกเว้ยแกก็เดินไปไปหยิบผ้าเย็นมา
เอามาโปะหน้าให้แล้วเช็ด
เออแกแกแกก็จับเก้าอี้เอนลงเว้ยแล้วแกก็โปะโปะโปะผ้าเย็นอ่ะแล้วก็แบบนวดนวดอ่ะนวดนวดหัวนวดนวดเชี่ยโคตรสบายอ่ะ
อืม เออ
เออแกก็ทำแบบนั้นอ่ะแกก็นวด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 เว้ย
ตบ ตบเสร็จมีแค่แค่มีแค่หูด้วยพี่แค่หูแค่หู
อันนี้ของแกไม่แคะของแกไม่แคะแต่แกจะเป็นไอ้นี่เอามีดโกนอ่ะ
อ๋อ
เอามีดโกนเหมือนแบบกันโกนหน้ากันแกกันเนี่ยก็ก็เห็นเห็นหัวกูใสๆไหม
อ๋อ
นั่นแหละฝีมือแกทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวพี่เอาไปใส่เพลงเดี๋ยวเพลงนี่เดี๋ยวพี่ลองเองก็อ๋อโอ้ได้พี่ดีใจกูจะได้กลับบ้านแล้ว <laughs> ผมเปิดประตูออกมา
อ๋อ นึกว่ามีอีก
จังหวะจังหวะที่ผมเปิดประตูออกมาคือแม่งแบบ คุณนึกภาพเหมือนเหมือนคนแบบไปติดอยู่ในถ้ำอ่ะแล้วออกมาแล้วแบบแสงสว่างแม่งแยงตาแบบว่า เฮ้ยเอ้ย กูได้ออกมาแล้วดูนาฬิกา สิบเอ็ดโมงครึ่ง กูตัดผมครึ่งวัน ระหว่างเออลืมเล่าไว้ว่าระหว่างระหว่างที่ตัดผมอ่ะมีคนมามีคนเดินมาหาแกจะมาตัดผมกับแกด้วยนะแล้วแกบอกว่าโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาทิ้งเบอร์ไว้เดี๋ยวพี่โทรไปตามเอง <laughs> ไอคนที่มาถามอ่ะเขาถามว่าอ๋อประมาณนึงอีกชั่วโมงนึงเสร็จไหมครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่โทรไปตามเองทิ้งเบอร์ไว้แกบอกงี้นะเว้ยพี่ไม่อยากรีบไงกูคิดในใจว่ากูรีบไงพี่ <laughs> เสร็จปุ๊บผมก็จ่ายตังค์แกรู้ป่ะแกคิดผมเท่าไหร่
อ่า
แกพูดแกคิดผมร้อยเดียวเว้ยคือแกเป็นช่างตัดผมอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละแล้วแกก็ไม่ได้ไปไหนแกก็คอยตัดผมให้คนในหมู่บ้านนี่แหละ
ห้าสิบแปด
แกคิดผมร้อยเดียว เออแล้วแก แกเปิดร้านยี่สิบสี่ชั่วโมงเว้ยคือใครถ้าเกิดมีคนโทรเข้าไปหาแกแกก็เปิดห้องตัดผมให้ตัดเลยเว้ย เสร็จ ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของขี่กลับมาผ่านมาเจอแกพอดีแกก็บอกแกก็เรียกแกแล้วแกก็บอกว่า
เออ
เออไอ้เมื่อกี้ ที่ยืนเป็นฝาแฝดอ่ะมันใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่ <laughs> รอบหน้าถ่ายใหม่อะพี่ เออบอกเออรอบหน้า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 เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่นะเออเจอกันเจอกันพี่ไปละ อ๋อครับพี่ครับครับครับ โอ้ยกู แม่งเอ้ยแกก็แบบแกชอบทำวิดีโอประมาณเนี้ย แบบถ่ายเป็นคู่แฝดสองคนอะ แต่แกชอบทำเว้ยแกชอบทำแกชอบเล่น
ตัวฉันอีกคนหนึ่ง
เออ นั่นแหละครับก็จบไปแล้วนะครับจบไปสำหรับ
อืม
วันนี้ อี พี ที่สามเจอกันวันอังคาร อี พี ที่สามนะฮะ มือดีจากแม่กลองแล้วก็น้องพีมีไข่
บ๊ายบายพี่
ครับผม
อืม
ครับผม
เข้าไปเก้าโมงครึ่งออกมาสิบเอ็ดโมงครึ่ง
มันเป็นประตูวาร์ปดีนี่เอง
โคตรบันเทิง